สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยเครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้นะคะแอดมินได้ของมาใหม่ค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ อายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เหรียญนี้นะคะ สร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกและเป็นรุ่นเดียวนะคะ ยังไม่มีรุ่นสองออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ แล้วก็จะได้เบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ยุคเก่ามาอีกสองลูก เป็นรุ่นเปิดหลังนะคะ ยุคเก่าๆเลย โค้ดวัดหูช้างต่อเต่าดอกจันค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาแนะนำให้ชมในคลิปนี้นะคะ ฝากพี่ๆติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเป็นเหรียญรุ่นแรกกันก่อนนะคะ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อตี๋นะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินค่ะ นี่นะคะ เป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดี อยู่ในชุดกรรมการค่ะ ชุดกรรมการนะคะ สร้างสร้างเพียง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ชุดนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลวงพ่อตี๋ท่านอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด ปีค่ะ ปีนี้ท่าน แปดสิบสาม แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เหรียญเป็นเหรียญเดิมๆนะคะ ได้มาแบบเดิมๆจากวัดเลยนะคะ ก็คือมีกล่องพร้อมเลยนะคะ นี่กล่องเดิมซีลเดิมนะคะ นี่ อันนี้เป็นกล่อง กล่องของหลวง อันนี้เป็นกล่องของเหรียญรุ่นนี้นะคะ อยู่ในชุดกรรมการค่ะ นี่นะคะ เบอร์สามหนึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ได้มาแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าสวยขนาดไหน นี่นะคะ ความคมชัดของเหรียญ ลงยาสีสวยมากเลยนะคะ สีสดๆเลย นี่นะคะ เป็นเหรียญขันติโกค่ะ หลวงปู่ตี๋วัดหูช้างนะคะ อันนี้ก็จะต่อโค้ดกอไก่นะคะ แล้วก็จะมีดาวกระจายนะคะ ก็คือกอไก่ดอกจัน แล้วก็จะเป็นโค้ดดอกบัวอย่างนี้นะคะ รันนัมเบอร์สามหนึ่งหนึ่งค่ะ วัดหูช้างนนทบุรี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ อันนี้เขาจะปั๊มไว้อย่างนี้ นี่ค่ะ ก็เป็นเหรียญหนาเลยนะคะ อันนี้เนื้อเงินมีน้ำหนักนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆที่สอบถามกันไว้นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง นะคะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ ก็ได้อันนี้มาเหรียญหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เนื้อเงินลงยาชุดกรรมการนะคะ ท่านใดที่สนใจเช่าบูชานะคะ สอบถามได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาชมเบี้ยแก้นะคะ ที่ได้มาใหม่เมื่อวานนะคะ ก็จะได้มาสองลูกค่ะ นี่นะคะ สองลูกนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นรุ่นเดียวกันก็คือรุ่นเปิดหลังค่ะ นี่ สภาพสวยเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นลูกนี้นะคะ ผิวเขาจะด้านนะคะ แล้วก็ที่เป็นขาวๆนี้นะคะ เจ้าของเก่านะคะ เขา เขาไปให้หลวงพ่อตี๋เจอท่านเจิมแป้งนะคะ เป็นแป้งมงคลของหลวงพ่อตี๋ค่ะ นี่นะคะ ได้มาแบบแบบนี้เลย เราก็ไม่เช็ดนะคะ เราให้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นโค้ดวัดหูช้างต่อเต่าดอกจันค่ะ นี่นะคะ โค้ดชัดมากๆนะคะ อันนี้ นี่จะเป็นโค้ดเก่านะคะ วัดหูช้าง ต่อเต่า ต่อเต่านะคะ แล้วก็ดอกจัน นี่นะคะ ลูกนี้นะคะไม่ผ่านการใช้เพราะว่าอักขระรอยจานยังคมชัดนะคะ หลวงพ่อตี๋ท่านจะเสกไปด้วยจานไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ประหลอดวิ่งดีนะคะ อันนี้ประหลอดวิ่งดีเลย เสน่ห์ของเบี้ยแก้ยุคเก่าก็คือเป็นเบี้ยแก้ที่ตีมือนะคะ เขาจะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละลูกก็คือไม่ได้ลงบล็อกแบบนี้ค่ะ แบบนี้คือเบี้ยแก้ลงบล็อกนะคะนี่ ก็เป็นเบี้ยแก้ตีมือค่ะ ไม่ใช่เบี้ยแก้โรงงานนะคะ อันนี้แต่เขาจะลงบล็อกแล้วลูกเขาก็จะเท่าๆกันนะคะ อันนี้เป็นยุคเก่า ยุคเก่าก็คือลักษณะ ก็คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ นี่เห็นไหมคะ ความเล็กความใหญ่ นะคะ ก็จะไม่เหมือนกันค่ะ นี่พี่ๆท่านใดที่ชอบแบบยุคเก่าๆหายากๆนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ นานๆทีจะได้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นผิวเก่าๆหิ่งๆเลยนะคะ นี่เจ้าของเก่าเขาเอาไปให้หลวงพ่อตี๋ท่านเจิมแป้งนะคะ สีก็เลยจะเป็นแบบด้านๆนี้นะคะ แต่รับประกันว่าสวยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะ ไม่ผ่านการใช้งานอักขระรอยจานยังคมชัด นี่นะคะ ทั้งลูกเลยแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ได้มาหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ อีกหนึ่งลูก ก็คือโค้ดเดียวกันนะคะ โค้ดวัดหูช้าง ต่อเต่าดอกจันเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ลูกนี้โค้ด โค้ดชัดมาก แล้วก็ ลักษณะของตะกั่วนะคะ เงามัน แล้วก็สีเข้มนะคะ สีเข้ม เนี่ยนะคะ โค้ดวัดหูช้าง ต่อเต่าดอกจันนะคะ ชัดแจ๋วเลย นี่ลูกนี้โค้ดชัดมากนะคะ ตะกั่วเขาจะเงาแล้วก็มันมากนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวแอดมินจะเทียบให้ให้ดูกับยุคใหม่นะคะ เป็นเบี้ยแก้รุ่นใหม่เห็นไหมคะ เบี้ยแก้รุ่นใหม่สีเขาก็จะใส ใสกว่านะคะ นี่เพราะว่ารุ่นนี้ถ้าถ้าแอดมินไม่ซีลไว้นะคะ หรือเอาไปเลี่ยมนะคะ ก็จะดำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตะกั่วเวลาโดนลมแล้วเขาจะดำที่บอกว่าให้เอาไปเลี่ยม เพราะว่าจะได้รักษาผิวตะกั่วแล้วก็อักขระรอยจานนะคะ ถ้าลูกค้าที่เอาไปใช้บูชานะคะ เวลาพกอะถ้าไม่เลี่ยมเนี่ยค่ะ อักขระรอยจานนะคะ ก็จะไปถูกับกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พกก็ลำบากนะคะ ก็เอาไปเลี่ยมไว้ดีกว่าค่ะ อนาคตนะคะ อักขระรอยจานของหลวงพ่อตี๋ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ นี่นะคะ ลูกนี้นะคะ ก็ลูกค่อนข้างเล็กกระชับนะคะ พี่ๆที่มองหาเบี้ยแก้ยุคเก่าๆนะคะ ก็ลูกนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้มีตะเข็บนะคะ ช่างเขาไม่ได้ตีให้ละให้เนียนนะคะ อันนี้ มีขอบแบบนี้ ประหลอดวิ่งดีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ สภาพสมบูรณ์ค่ะ อักขระรอยจานยังชัดเจนนะคะ มีเส้นหน้าปัดตลอดนี่นะคะ ลูกค่อนข้างเล็กค่ะ ไม่ใหญ่ ท่านใดที่ชอบความเก่าความคลาสสิกนะคะ เข้มขลังแบบนี้ทักมาได้เลยค่ะ ได้มาสองลูกนะคะ เป็นยุคเก่านะคะ ได้มาสองลูก นี่นะคะ ส่วนรุ่นใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ที่วางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นโค้ด โชคดีนะคะ ต่อเต่าใบโพค่ะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้คือปิดหมดแล้ว แต่ วันนี้นะคะ ช่างเขาเอามาส่งแล้ว เอาไปส่งเลี่ยมไว้ นี่ค่ะ พี่ๆที่อยากได้แบบเลี่ยมแล้วนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้พร้อมบูชาเลยนะคะ ก็ทักมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ทางร้านก็จะส่งเลี่ยมช่างที่เขาชำนาญในการเลี่ยมเบี้ยแก้นะคะ เนี่ยค่ะ รอยกาวหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เขาจะรู้นะคะ ช่าง นี่นะคะ นี่งานเลี่ยมของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพนะคะ เป็นโค้ดรุ่นใหม่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครเจอโค้ดแบบนี้ก็คือเป็นเบี้ยแก้รุ่นใหม่นะคะ โค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพค่ะ เห็นไหมคะ ต่อเต่าใบโพนะคะ อันนี้คือรุ่นใหม่ อักขระรอยจานก็แบบนี้เลยนะคะ ของหลวงพ่อตี๋ ไม่ว่าจะยุคเก่ายุคใหม่รอยจานเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยน นี่นะคะ ท่านจานเดี่ยวเสกเดี่ยวรับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ พี่ๆที่มองหาเบี้ยแก้นะคะ ไว้บูชาลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ยังมีให้บูชานะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรุ่นนะคะ ที่แอดมินเอาไปเลี่ยมไว้ ก็จะเป็นรุ่นเปิดหลังค่ะ รุ่นเปิดหลังอันนี้เป็นยุคใหม่นะคะ เป็นรุ่นใหม่แล้ว นี่นะคะ ก็จะมีแบบเปิดหลังวงรี แล้วก็เปิดหลังรูปหัวใจนะคะ อันนี้เลี่ยมมาอย่างละลูกเท่านั้นค่ะ พี่ๆที่สนใจสามารถทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ มีแค่สองลูกนะคะ แบบเลี่ยม นี่ก็จะเป็นโค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพเช่นเดียวกันนะคะ จานทองแน่นๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เหลือเบี้ยแก้ประมาณนี้นะคะ เหลือเท่านี้จริงๆค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินก็มาอัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีเครื่องรางหรือวัตถุมงคลใหม่ๆเข้ามา แอดมินก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ